ข้อต่อไปนี้ค่อนข้างสำคัญ เป็นข้อที่ห้า ซึ่งข้อที่ห้าเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะ เมื่อเราผ่านข้อที่ห้าได้แล้วเนี่ยจะผิดยังไงก็ตามก็ได้หนึ่งหมื่นบาท แต่ก่อนหน้านี้ณตรงนี้เนี่ยถ้าผิดไงก็ศูนย์ไปเลยศูนย์ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้กดดันนะ บอกให้ทราบ
โอเค
ต่อเลยไหม
ต่อเลยค่ะ
ตอนนี้น้องก๊อฟพร้อมแล้ว
น้องก๊อฟบอกว่าน้องก๊อฟชอบภาษาอังกฤษแต่ภาษาอังกฤษถูกใช้ไปแล้ว รองลงมาของน้องก๊อฟก็จะเป็นภาษาไทยก๊อฟจะเอาภาษาไทยป .สี่ หรือภาษาไทยป สอง
ก็บอกขอยากๆเลยปสอง
อ่ะเชื่อก๊อฟค่ะภาษาไทยป สองค่ะ
ภาษาไทยปสองหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้แม่
คำว่า คุณนะสมบัติเขียนว่าอย่างไร
เดี๋ยวขอลองก่อนนะคะ
ความช่วยเหลือยังมีนะคะ เพื่อนตอบแล้ว
ตอบค่ะอ่ะตอบ
น่าจะตอบด้วยมั่นใจแล้วเหรอ
คุณสมบัติมั่นใจค่ะโอ้โหมั่นใจพูดไม่ได้
ฮะ
หนี
ตอบยิ้มอย่างเดียวเฮ้เฮ้เฮ้ตอบแล้ว
เขายิ้มหวาน
สรุปแล้วตอบอย่างนี้นะครับ คุณสมบัติเขียนแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าอ่าสวัสดีครับคุณสมบัติมาแล้วเหรอครับ
อ๋อจริงเหรอพี่เป๊ะ
อ้าว แล้วเราเจอคุณสมบัติจะเขียนไงอ้าวคุณสมบัติสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ไม่เจอคุณ
อ่า
เออก็จริงนะ
อ่า เขียนแบบนี้เลยคุณสมบัติ สวัสดีครับคุณสมบัติมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับเออเดี๋ยวเออคุณสมบัติช่วยส่งแขกด้วยนะครับ อ่ะ ดูของก๊อฟบ้าง
เฮ้ยถูกเออ
มาทะไม่เขาเรียกว่ามาทางเดียวกัน
ถูก
มาทาง
ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
จะถูกหรือจะผิดดี ดูไปดูมา ถูกครับ หนึ่งหมื่นบาทแต่จริงๆเนี่ยเขียนแบบนี้อ่านได้สองแบบ
เออ คุณสมบัติ
คุณสมบัติหรือคุณสมบัติก็ได้
คุณสมบัติก็ได้
งงละสิ
งงใจไม่ดีเลยค่ะ
อ่าตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทแล้วสบายๆ
ค่ะ
หลังจากนี้ไปจะพลาดพลั้งไงก็หนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
เลือกเลยอีกห้าข้อเลือกเลย
สอง
นั่นค่ะ สังคมศึกษาป .สาม ค่ะ
สังคมศึกษาป .สาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับเด็กหญิงหทัยชนกหมื่นแสนคำตำบลลานสักอำเภอลำลานสักอุทัยธานีครับ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของใบบัว กอไก่ใช้ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ขอไข่แก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าคอควายรักษาโรคเรื้อน
ใบบัวบก ไม่ใช่ประโยชน์ของใบบัวบก ใบบัวบกเคยเห็นเขาทานก็แก้ช้ำในแก้ร้อนใน ไม่ใช่ประโยชน์แก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ของใบบัวบก เหลือกอไก่กับคอควาย ใช้ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง หรือว่ารักษาโรคเรื้อน
เพื่อนตอบ
<laughs>
เพื่อนตอบแล้วด้วยความมั่นใจหรือเปล่า
ตอบค่ะ
อ้าวว่ามา
น่าจะ ใบมันเขียวๆใช่ไหมคะ กอไก่ค่ะใช้ลดอาการจุกเสียดแน่นท้องคือไม่ใช่ประโยชน์ของใบบัวบกค่ะ ใช้รักษาโรคเรื้อนได้ใบ ไม่รู้คนโบราณอาจจะ
ก็เป็นว่าตอบแล้ว
ตอบแล้วว่ากอไก่ค่ะไม่ไม่ใช่ประโยชน์ของใบบัวบกไม่
กอไก่
ค่ะ
นะครับ กอไก่ใช้ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ตอนนี้เป็นข้อที่หกแล้วนะครับความช่วยเหลือยังเหลือสามแบบไม่ได้ใช้เลย ขอดูเพื่อนสี่คนก่อนดีกว่าตอบอะไรบ้าง
อุ้ยตาย
กอไก่ก็มีขอไข่ก็มีคอควายก็มี อย่างน้อยต้องมีคนถูก กขอคอ อืม
พี่คะ
ฮะ
ตอนหนูดูรายการนี้นะคะหนูสนุกมากเลยอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อืม
แต่ แต่ทำไมตอนนี้มันรู้สึกมันเครียดยังไงไม่รู้ ลุ้นเหลือเกิน
คือ คือที่หนูเครียดเนี่ยทางบ้านก็สนุก
อ๋อ
ตอนนี้ทั้งบ้านก็ตบมือเฮกันทั้งบ้านเลยเนี่ยตอนนี้เขาตบใหญ่เลย
เฉลยเถอะค่ะพี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ
นะครับ ประโยชน์ของใบบัวบกนะครับก็ อย่างน้อยเนี่ยแก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าเนี่ย มี
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
ตัดไป
ค่ะ
เหลือกอไก่กับคอควาย แล้วข้อที่ไม่ใช่ประโยชน์ของใบบัวบกก็คือข้อ กอไก่ ใช้ลดอาการจุกเสียดแน่นท้องครับ อ้าวก๊อฟตอบว่าไงลูก กอไก่เหมือนกัน
โอ้โหก๊อฟ
นี่นะนี่เขาบอกนี่ใบบัวบกนี่นะแก้ช้ำในบำรุงกำลังบำรุงหัวใจแก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าขับปัสสาวะ มีสารสำคัญนะครับก็คือเอเชียติโคไซนะครับสามารถนำมารับประทานและรักษาแผลภายนอกตอนนี้เหลืออีกสี่ข้อเท่านั้นนะครับ สี่ข้อต่อจากนี้ไปนะครับ
สี่ข้ออันตราย
สบายๆเพราะว่าความช่วยเหลือสามแบบไม่ได้ใช้เลย
ใช้แล้วล่ะพี่ได้ใช้แน่ๆ
นะครับยังไม่ทราบต้องติดตามชมครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณไมไมโลแอคทีฟบีทรีนวันซีเรียผสมธัญญาหารและฮอนด้ารุ่นปี สองพันแปด ทุกรุ่นพร้อมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ สวัสดีครับ
ไปไหนไปไหนอะ
ชะตากรรมคุณแหม่มจะเป็นเช่นไรในตอนหน้า
ถนัดอะไรคะลูก
ภาษาไทย ศิลปะดนตรี แล้วก็การงานเทคโน
เจอกัน
เครื่องใช้จำพวกทัพพีคนสมัยก่อนเรียกว่าอะไร
ก็มันเรียกว่าทัพพีมันจะต้องเรียกอะไรอีกล่ะคะพี่ ตายดีกว่า